กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับพบกับ iChannel ประจำวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม 2559 นะครับวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ผมอยากจะจัด iChannel แบบสบายๆขอมอบของขวัญขอมอบความสุขให้กับพี่น้องด้วยเสียงเพลงสัก 3-4 เพลงและก็ ขออนุญาตที่จะไม่ถามคำถามหลวงอาสุวิทย์อิสระสักหนึ่งวันนะครับ วันนี้นะครับตั้งใจจะมาพูดเกี่ยวกับ ผมถึงบางอ้อว่าทำไมพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายเนี่ยไปได้ข้อมูลไปเสพข้อมูลที่บิดเบือนมาจากไหนก็เลยลงทุนไปดูในคลิปทาง YouTube ก็เลยถึงบางอ้อแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้น ก็ขอมอบเพลงหนึ่งเพลงในฐานะที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรคนไทยทุกคนที่มีความจงรักภักดีต่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นเพลงของพี่เป้าสายันสัญญานะครับผมจะขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนเลยนะครับขอเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะครับ ขอเป็นนักร้องได้แล้วนะครับก็ฟังดูนะครับ มิ่งขวัญปวงไทยชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรอง ผุดพอง ร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี จบไปหนึ่งเพลงนะครับครับผมวันนี้ผมได้ถึงบางอ้อว่าทำไมพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายไปหลงเสพข้อมูลที่บิดเบือนกันอย่างงอมแงมเนี่ยถึงบางอ้อเมื่อผมได้ไปดูคลิปใน YouTube หลายหลายคลิปซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการตัดต่อคำพูดตัดต่อข้อความและไม่มีความเป็นธรรมต่อวัดพระธรรมกายและหลวงพ่อธรรมชโยเพราะไม่บอกที่มาที่ไปของคำพูดที่หลวงพ่อท่านได้พูดกับลูกศิษย์ลูกหาทาง DMC ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องชิตังเมโป้งรวยหรือการชวนทำบุญในการสร้างศาสนทายาทศาสนวัตถุต่างๆเนี่ยไม่ได้บอกที่มาที่ไปให้กับพี่น้องซึ่งไม่มีพื้นฐานที่จะรู้จักวัดพระธรรมกายเลยนะครับหลวงพ่อท่านพูดกับลูกศิษย์ลูกหาของท่านลูกศิษย์ลูกหาแต่ละคนดู DMC เข้าวัดกันมาเป็นเวลานานท่านถึงใช้คำพูดที่พูดแล้วฟังง่ายๆเข้าใจกันในหมู่ลูกศิษย์แต่เมื่อมีคนที่ไม่หวังดีนำคำพูดเหล่านั้นมาตัดต่อและมาใส่ข้อมูลของตัวเองลงไปทำให้พี่น้องซึ่ง ไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายและแถมบางคนยังมีความอคติอยู่ในใจก็เลยหลงเชื่อข้อมูลเหล่านั้นไปอย่างสนิทใจ ถึงได้ถูกหลอกไงนะครับท่านถูกหลอกนะครับพี่น้องแต่ก่อนที่จะพูดต่อไปผมขอคั่นด้วยเสียงเพลงอีกสักหนึ่งเพลงนะครับเป็นเพลงที่ผมชอบมานานนะครับเป็นเพลงของคุณกุ้ง สุทธิราชนะครับอยากจะร้องให้พี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายให้ฟังดูจะได้รู้ว่าผมมีความจริงใจนะครับที่อยากจะนำความจริงด้วยความปรารถนาดีและจริงใจนี้นะครับลองฟังดูนะครับ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอนะครับ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจมีให้ดำดา หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา ขอเป็นผู้ให้รับใจคนดี สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่สมหวัง สองเราร่วมทางกันต่อ ดอกรักจะบานชูช่อ วันและคืนสดชื่นสุขสม ถูกเนื้อบ้างไม่ถูกบ้างก็อย่าว่ากันนะครับเป็นนักร้องสมัครเล่นแต่ตั้งใจจะมอบเสียงเพลงมอบความสุขให้กับพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายนะครับพี่น้องครับเชื่อไหมครับว่าผมเข้าวัดพระธรรมกายมาเนี่ย10 ปีผมได้รู้จักการทำบุญที่แท้จริงได้เรียนรู้พุทธศาสนาได้เรียนรู้นิทานชาดกได้รู้เกี่ยวกับประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทาง DMC และกับทางที่ผมได้ไปวัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่องผมไม่ได้ดูคลิปผมไม่ได้ดูใครบอกต่อผมรู้จักพระภูริทัตนะครับรู้จักพระเวสสันดรอย่างละเอียดนะครับรู้จักมโหสถบัณฑิตรู้จักใครต่อใครอีกหลายคนซึ่งเป็น ทศชาติชาดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้รู้ว่าการถือศีลอย่างเคร่งครัดได้ทำทานกันอย่างเข้มข้นแบบพระเวสสันดรได้บำเพ็ญปัญญาบารมีสมัยที่มีพระชาติเป็นมโหสถบัณฑิตหรืออีกหลายๆคนนะครับมาจาก DMC นะครับ DMC ไม่ได้สอนเฉพาะว่าให้ทำบุญกันอย่างเข้มข้นอย่างเดียว ยังมีการ นั่งสมาธิยังมีการถือศีลการจัดบวชการบวชอุบาสิกา อะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งอยากจะชวนพี่น้องซึ่งเสพข้อมูลที่บิดเบือนมาอย่างงอมแงมจากการดูคลิปที่หลอกลวงคลิปที่ตัดต่อไม่มีความเป็นจริงเนี่ยให้มาดู DMC ดูแบบจับผิดก็ได้นะครับดูอย่างต่อเนื่องว่า 24 ชั่วโมงเนี่ย DMC สอนอะไรฉายอะไรแล้วเชื่อไหมครับว่าพี่น้องจะค่อยๆได้รับข้อมูลที่เป็นจริงหายจากการเสพติดข้อมูลอย่างงอมแงมและจะไม่เสียโอกาสที่จะรู้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริงเกี่ยวกับพุทธศาสนาไม่สังเกตเลยครับว่าทำไมคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดินเนี่ยถึงได้ยอมรับวัดพระธรรมกายแม้แต่บางคนมาบอกว่าที่พระสงฆ์มายอมรับวัดพระธรรมกายก็เพราะว่าได้รับกิจนิมนต์และถวายซอง อย่าไปใส่ร้ายท่านเลยครับท่านยอมรับวัดพระธรรมกายก็เพราะว่าท่านรู้ว่าจริงแล้ววัดพระธรรมกายนี่เป็นยังไงต่างหากแล้วครับเลิกเสพสื่อซึ่งบิดเบือนและใส่ร้ายวัดพระธรรมกายด้านเดียวนะครับพี่น้องกำลังถูกหลอกจริงๆนะครับผมขอมอบอีกหนึ่งบทเพลงนะครับเป็นบทเพลงของพี่เบิร์ดธงชัยของเราซึ่งเพลงนี้ดังมากนะครับสมัยที่ผมเป็นวัยรุ่น ผมจะตั้งใจร้องให้ฟังนะครับลองฟังดูว่า พอใช้ได้ไหมนะครับด้วยรักและผูกพันนะครับ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใดจะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไป ให้เธอได้ความสบายใจ เนื้อถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ตั้งใจจะร้องเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อสื่อไปถึงพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายว่าพวกเรามีความรักมีความปรารถนาดีต่อพี่น้องทุกคนอยากให้พี่น้องได้เข้าใจข้อมูลที่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับก่อนจะจบคลิปวันนี้นะครับก็ขอมอบกำลังใจขอส่งเสียงนี้ไปยังพี่น้องลูกพระธรรมทั่วโลกให้ท่านได้มีกำลังใจในการที่จะทำหน้าที่นำความจริงที่ถูกต้องนำความจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายนำความเมตตาของหลวงพ่อธรรมชโยมาบอกพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกายกันนะครับขอให้พี่น้องได้ทำหน้าที่กันต่อไปส่วนพี่น้องที่ถูกหลอกให้เชื่อข้อมูลที่บิดเบือนก็หวังว่าท่านคงได้สติแล้วได้คิดมากขึ้นนะครับขอมอบเพลงนี้ให้กับพี่น้องทุกคนเลยนะครับ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ไอชนะประจำวันนี้ ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องทุกคนขอบคุณและสวัสดีนะครับ